สวัสดีค่ะสวัสดีกันเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตกันในเรื่องของผิวดีกว่าค่ะเพราะล่าสุดของล่าสุดแนนก็ได้ทำการปล่อยใจไปทะเลมา แล้วก็ลง story ไปก็คือเล่นน้ำทะเลตั้งแต่บ่ายสองผิวก็คือพังหมด เละเทะตุ้มเป๊ะ
ปล่อยใจบ่ายสองเล่นไรเล่นไร สุดๆไปเลยอะเจ๊ ลืมตาบอกขึ้นละเด้อ
แต่ว่าใครดูถึงตอนนี้นะคะ อยากรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแนนหน่อยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะจ๊ะ จากเหตุการณ์นั้นใช่ไหมคือแบบหน้าแนนน่ะขาวอยู่ แต่ว่าตัวคือคล้ำหนักมาก ก็เลยแบบเครียดอะเพราะว่างานของเรามันต้องใช้แบบผิวพรรณเนาะงานของเรามันต้องแบบพอออกกล้องเอย on stage เอยนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยหน้าจะสว่างกว่าตัวแบบสองสีเลยเห็นเด่นชัด เราจะเหมือนช่วงกะหลินหุยไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ใช่หมีแพนด้ามีสองสีสองอันไม่ได้ แนนก็เลยแบบเครียดหนักมาก ไปตามหาพลิกแผ่นดินหาว่าตัวไหนเนี่ยที่มันจะแบบพอมากู้ผิวให้เราได้บ้าง จนแนนไปเจอตัวนี้ค่ะ นี่ดิเอลค่ะ เขาเคลมแรงมาก เคลมแรงจะตกใจ ผิวเราจะกลับมาสว่างกระจ่างใสภายใน 7 วันฉันช็อกเลยคุณแม่ และอีกอย่างหนึ่งคือพอแนนเห็นพี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ย แม่อ้ำยังใช้ แล้วนับภาษาอะไรทำไมฉันไม่ใช้ ถ้าเกิดสินค้ามันไม่ปัวจริงเขาก็จะไม่รับไงนึกออกปะดิฉันก็เลยแบบเฮ้ยในเมื่อแม่การันตีให้เราหนึ่งระดับแล้ว เราก็เลยเอามาลองใช้ดู คือต้องเล่าก่อนว่า The e l นี่นะคะ ตัวกระปุกเนี่ยเขาเป็นตัวครีมบำรุงผิวกายแบบเข้มข้น ชื่อเต็มของเขานะคะก็คือ The e l Nano White Booster นั่นเองค่ะ คือดิฉันก็ลองใช้อย่างจริงจังดูดิ กระปุกหนึ่งอะใช้ได้นานนะ เพราะว่ากระปุกแบบพกพาสะดวกสบาย แล้วก็กระทัดรัดที่สำคัญเนื้อครีมเข้มข้นมากค่ะทุกคนแน่น่ะชอบอะไรรู้ปะกลิ่นเพราะเวลาทาของเขาไปแล้วอะกลิ่นติดตัวหอมฟุ้งสุดๆเลยแล้วไม่ปวดหัว ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มกระจ่างใส ผิวชุ่มชื้น ผิวอิ่มน้ำด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลยนะเขาช่วยลดจุดด่างดำตามร่างกาย คืออย่างผิวนั่นนะแบบดำคล้ำไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าเราไปเล่นทะเลมานึกออกปะบางช่วงบางตอนมันก็มีเสื้อปกปิดมีคุมอยู่ แต่ตัวนี้เขาก็จะช่วยทำให้ผิวเราอะเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วย แต่ตัวนี้เขาจะช่วยแบบลดอาการ burn ของผิวด้วยนะ คืออันนี้เหมือนแบบฟื้นฟูตรงจุดว่ากันง่ายๆเนาะ และนั่นน่ะชอบกลิ่นเขาใช่ไหม คือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นของเขาเองเลยนะ ที่อื่นไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเป็นกลิ่นเฉพาะของเขาเลย ไม่มีสารกันเสียแล้วก็กลุ่มพาราเบนด้วย และยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 12 ชนิด ตัวหลักๆเลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากนาโนไวท์เขาก็จะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งกร้านนะคะ หรือว่าผิวแพ้ง่ายนะ เพราะว่าตัวนาโนเขาก็จะแบบเหมือนเล็กกว่าเพื่อน แล้วก็เข้าไปสู่ผิวเราได้อย่างตรงจุด เอางี้นะ ถ้าเกิดใครเนี่ยผิวไหม้สะสมหรือว่าผิวคล้ำที่สะสมมานานนะคะ ก็คือใช้ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์ เพราะว่าเขาจะช่วยฟื้นฟูแบบเร่งด่วน แต่ตัวเนี้ยนะ ประสิทธิภาพจะดีมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใช้คู่กับตัวเซรั่มนี้ด้วย คือเหมือนแบบ boost ผิวคูณ 2 เลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ DL Nano White Dose นั่นเองค่ะ ใช้คู่กันนะ กับตัวเซรั่มกับตัวกระปุกนะ คือแบบ แม่เจ้าตกใจเลยอะเอาจริงคือแบบผิวนุ่มขึ้นมาก ยังไม่พอนะ ก็คือแบบคนอะทักว่าแบบไปทะเลมาจริงหรือเปล่า คือเหมือนตอนแรกยังเห็นแบบผิวดูเสียดูไหม้ดูแบบคล้ำจากแดดหนักมาก แต่ว่าผิวเนี่ยก็กลับมาเป็นปกติแล้วอะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้ทำการส่งไปตรวจที่แลบแล้วเรียบร้อยว่าไม่มีสารอันตรายปลอดภัยแน่นอนค่ะ เอางี้ คือพูดไปไม่เห็นภาพ เดี๋ยวโชว์ผิวให้ดูว่า 7 วันที่ผ่านมาผิวมันต่างแล้วมันเปลี่ยนขนาดไหนนะคะ ทุกคนเห็นปะคือแบบสังเกตได้เลยว่าแบบจากตอนแรกอะผิวนั้นดำนั้นคล้ำจากแดดหนักมาก แต่ตอนนี้คือเปลี่ยน คือมันอาจจะไม่ได้ขาวจ้วไปเลยนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ดำคล้ำแบบเดิมแล้ว ผิวนั้นดูกระจ่างใสขึ้น แล้วเนี่ยชอบตรงราคาเพราะราคาดีกระปุกใหญ่ ราคาเพียงแค่ 440 บาทส่งฟรีด้วย กระปุกใหญ่แบบนี้คือใช้ได้นานมากเนี่ยดูดิ ของนั้นคือยังเหลืออีกแบบเต็มกระปุกอะขนาดแบบใช้ 7 วันแล้วแบบ 7 วันแบบควักเยอะๆแบบ ทาทั่วตัวของจริงอะก็ยังอยู่แบบเยอะเลยอะวิธีการใช้นะคะ ก็งัดขึ้นมาเลย คือแนนชอบที่เขาใส่ใจรายละเอียดที่มีแบบช้อนอย่างเงี้ยมาให้ด้วยแนนเป็นคนเล็บยาว แล้วถ้าเกิดแบบต้องควักหรืออะไรเงี้ย คือมันแบบจะไม่โอเค จะแบบไม่ถนัดอะไรเงี้ย นี่ควักขึ้นมาอย่างงี้นะคะ
หลังจากนั้นหยดโดสลงไปเลย
เราก็ผสมให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ
ตัวกระปุกเรียกว่าบูสเตอร์ ส่วนตัวเซรั่ม drop เรียกว่าโดส
ทาผิวเลย ง่ายมาก แล้วทาปุ๊บคือผิวชุ่มชื้นเลยนะคะ แล้วกลิ่นก็หอมฉุยเลยค่ะ เอางี้นะคะ ขอเล่านิดนึงว่าตัวเซรั่มอะค่ะ ขวดละ 350 บาท แต่ถ้าเกิดซื้อคู่กับตัวกระปุก ใช้คู่กันแบบนี้ค่ะ จะเหลือเพียงแค่ 690 บาทส่งฟรี นั่นก็ขอบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วการดูแลผิวอะคือมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่แบบเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนชอบมองข้ามกับการทาบำรุงผิว ชอบแบบเหมือน แก้ปัญหาผิดจุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทั้งทาด้วยทั้งกินด้วยทั้งบำรุงเข้าไปด้วยนะคะผิวเราจะได้สวยใสแซ่บซูซ่าไงถ้าเกิดใครอยากมีผิวกระจ่างใสแบบน้องแนนแบบนี้นะคะ ผิวใสสุขภาพดีขอใช้คำนี้ดีกว่าก็สามารถไปซื้อตามได้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีตัวแทนมีเยอะมากแต่ต้องเป็นตัวแทนที่ถูกต้องนะลองขอบัตรเขาดูเพราะว่าถ้าเกิดตัวแทนไม่ถูกอาจจะแบบโดนล้อหลอกได้หรือว่าจะเป็นของปลอมได้หรืออะไรได้เพราะว่าระบาดหนักนะคะต้องขอดูบัตรตัวแทนด้วยนะแต่ถ้าเกิดกลัว ซื้อเพจหลักนี่ก็ได้เอาจริงๆนะคืออย่างนั้นก็คือแบบจะเลข3แล้วอะทุกคนเห็นแบบนี้ก็คือต้องดูแลตัวเองหนักมากดูแลตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะและนี่ก็คือ ลูกรักคนใหม่เลยก็ว่าได้นะคะแบรนด์ DL นั่นเองค่ะใครที่อยากได้ผิวใสผิวสวยนะคะกระจ่างใสเนี่ยก็ต้องจัดแบรนด์ DL เลยนะคะใช้ตามแม่อ้ำขอสารภาพแบบนี้เลยดีกว่า ยังไงวันนี้นะคะก็มาอัปเดตเรื่องของผิวกันนะคะถ้าเกิดใครอยากใช้ตามก็สั่งกันเลยเพราะว่ายังไงแล้วผิวใสรอไม่ได้เด้อวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มั่ว